เมื่อเริ่มเข้าสู่ฤดูร้อนต้นเดือนเมษาและใกล้จะถึงวันหยุดยาว ชายหญิงที่ต้องจากบ้านเกิดไปทำงานต่างจังหวัดก็เริ่มทยอยกันกลับบ้านต้อนรับหยุดยาวกลางเดือนเมษา และดำก็เป็นหนึ่งในนั้นแต่ปีนี้ดำไม่ได้กลับมาแค่คนเดียวแต่พาเล็กกับใหญ่เพื่อนที่ทำงานกลับมาด้วย
ไอ้นุ้ยไอ้นงเฮ้ยอยู่บ้านกันไหมวะ
และเมื่อกลับมาถึงดำก็ไม่ลืมที่จะแวะมาหาหนุ่ยกับโหน่งเพื่อนในหมู่บ้านที่เติบโตมาด้วยกันเข้าป่าล่าสัตว์กันมาตั้งแต่เด็ก อ้าวไอ้ดำเอ็งกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วนั่นพาใครมาด้วยล่ะ
กลับมาถึงเมื่อตอนบ่ายนี่เองนี่เพื่อนข้าชื่อไอ้เล็กกับไอ้ใหญ่ วันพรุ่งนี้ข้าว่าจะพาพวกมันสองคนไปลิ้มรสการนั่งห้างส่องสัตว์สักหน่อยข้าเลยตั้งใจที่จะแวะเข้ามาชวนพวกเองทั้งสองคนเองสองคนไปเที่ยวป่าด้วยกันไหมล่ะ
เมื่อได้ยินดังนั้นหนุ่ยกับโหน่งผู้ที่มีใจรักการนั่งห้างส่องสัตว์เป็นทุนเดิมอยู่แล้วจึงได้ตอบตกลงไป เช้าวันถัดมาทั้งห้าก็ได้เตรียมเสบียงอาหารน้ำดื่มข้าวสารหรือแม้แต่มาม่าปลากระป๋อง และที่ขาดไม่ได้คือกับดักไก่ป่าและที่สำคัญกว่านั้นคือปืนดับพายที่ดำนั้นได้มาจากปู่ผู้ที่เป็นพรานเก่าทุกครั้งที่ดำเข้าป่าดำจะพกติดตัวไปด้วยทุกครั้ง การเข้าป่าในครั้งนี้ดำนั้นตั้งใจว่าจะพาเล็กกับใหญ่ไปเที่ยวที่บ้านตา แต่จะแวะนั่งห้างส่องสัตว์สัก2 คืนโดยที่จะเดินลัดเลาะไปในป่าตามไหล่เขาริมห้วยมืดไหนนอนนั่น ซึ่งเส้นทางที่จะไปกันในวันนี้แม้แต่ดำก็ไม่เคยไปมาก่อน แต่ดำนั้นได้ยินชาวบ้านเล่ากันหนาหูว่าเส้นทางนี้มีไก่ป่าชุกชุม เมื่อเตรียมสัมภาระและข้าวของเครื่องใช้เสร็จทั้งห้าคนก็ได้เดินเข้าป่าไปทางท้ายหมู่บ้าน ทั้งเล็กและใหญ่ตนก็ต่างตื่นเต้นที่จะได้เข้าป่าล่าสัตว์เป็นครั้งแรก ทั้งห้าคนได้เดินลัดเลาะไปตามไหล่เขาสักระยะจนไปถึงป่ารกทึบแห่งหนึ่งซึ่งดูเหมือนจะมีสัตว์ป่าชุกชุม และที่สำคัญมีร่องรอยของไก่ป่าที่คุ้ยเขี่ยใบไม้รากหญ้าไว้จำนวนมาก ทั้งห้าจึงตัดสินใจพักแรมส่องสัตว์ยิงสัตว์กันที่นี่เป็นคืนแรก
ข้าว่าในคืนนี้พวกเราผูกข้างกับบริเวณนี้ละตกดึกพวกสัตว์ป่ามันต้องมาหากินลูกไม้บริเวณนี้แน่ๆ
เมื่อตกลงกันเสร็จว่าจะผูกห้างพักแรมกันที่นี่ในคืนนี้ ทุกคนก็ได้แยกย้ายกันไปหาไม้เพื่อที่จะสร้างห้างขนาดใหญ่และแข็งแรงพอที่จะรับน้ำหนักทุกคนได้ และในระหว่างที่เดินหาไม้ทุกคนก็ได้เดินหาดักไก่ป่าไปด้วย และในระหว่างที่ทุกคนกำลังสร้างห้างกันอยู่นั้นก็ได้มีลมพัดมาอย่างแรงครู่หนึ่งและลมนั้นก็ค่อยๆหายไปเป็นลมที่พัดมาแค่แวบเดียวและค่อนข้างจะผิดธรรมชาติแต่ในตอนนั้นทั้ง5คนก็ไม่ได้คิดอะไรมากและรู้สึกแปลกๆอยู่ในใจ กว่าที่ทุกคนจะผูกห้างกันเสร็จก็ใช้เวลาพอสมควรเพราะเป็นห้างขนาดใหญ่และเวลาก็ล่วงเลยไปจนถึงบ่าย 3เห็นจะได้ทุกคนจึงได้แยกย้ายกันไปดูกับดักไก่ป่าที่แต่ละคนได้ดักไว้
โอ้โห ไก่ป่าแถวนี้มันชุมจริงๆเว้ย เดี๋ยวเย็นนี้ข้าจะทำไก่ย่างให้พวกเองกิน อย่างน้อย เย็นนี้ก็มีอะไรกินกันแล้วเรา
และเมื่อกลับมาถึงห้างทุกคนก็ได้เอาไก่ป่าที่ดักได้มากองรวมกัน จึงทำให้เห็นว่าได้ไก่ป่ามาถึง4ตัว และทุกคนก็ไม่รอช้าช่วยกันจัดเตรียมไก่และไปหาฟืน และเมื่อพระอาทิตย์เริ่มตกดินความมืดเข้าปกคลุม ทั้ง5คนก็ได้กินข้าวย่างไก่กันอย่างมีความสุข และเมื่อมองไปที่ข้างกองไฟก็ได้เห็นว่ามีไก่เหลืออีกถึง2ตัว
ข้าว่าไก่ที่เหลือเรามาทำอบหลุมไว้กินตอนเช้าไหม เอาไว้แบบเนี้ยมันก็เน่าเสียเปล่าๆ
หลังจากที่ตกลงกันเสร็จโหน่งก็ได้อาสาที่จะขุดหลุมเพื่อจะอบไก่ไว้กินในตอนเช้า โหน่งนั้นเป็นคนขุดหลุมและได้มีดำคอยส่องไฟฉายให้ เมื่อขุดลงไปได้สักพักลึกประมาณ1 ฟุตเห็นจะได้ ดำก็ได้สังเกตเห็นดินที่โหน่งขุดขึ้นมาเหมือนมีอะไรบางอย่างคล้ายกับกะโหลกของคนและมีเส้นผมอีกกระจุกหนึ่งแต่ดำนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมากคิดว่าเป็นเศษไม้ใบหญ้าแต่เมื่อโหน่งใช้ไม้ขุดไปอีก 2-3 ทีก็ได้พบว่าปลายไม้ของโหน่งติดอยู่กับอะไรบางอย่าง เมื่อเอามือคุ้ยดินขึ้นมาก็ได้พบว่าเป็นไหเก่าขนาดกลางลูกหนึ่ง และในไหนั้นก็มีตุ๊กตาไม้เก่าๆตัวหนึ่งลักษณะไม่มีหัว และนอกจากนั้นยังมีกำไลทองเหลืองเก่าๆอีกหนึ่งวง โหน่งนั้นได้หยิบกำไลทองเหลืองใส่กระเป๋าไว้และได้โยนตุ๊กตาไม้เข้ากองไฟ ดำที่ได้เห็นโหน่งทำแบบนั้นก็ตกใจและได้เตือนโหน่งว่า
เฮ้ยเฮ้ย เอ็งทำอะไรไว้โหนง ทิ้งกำไลไว้ที่เดิม ของแบบนี้ใครเขาให้เก็บกันวะ
โหน่งที่ได้ยินดำเตือนแบบนั้นและยังไม่ฟังและยังหันมาบอกกับดำอีกว่า โธ่เพื่อนอย่าคิดมากไปเลยนะก็แค่ไหเก่าๆโบราณลูกเดียวเองตั้งแต่สมัยไหนแล้วก็ไม่รู้
เออข้าเตือนเอ็งแล้วนะเว้ย ในเมื่อเตือนแล้วเอ็งไม่ฟัง ก็แล้วแต่เอ็งแล้วกัน
หลังจากที่ทุกคนอบไก่เสร็จก็ปาไปหลายชั่วโมงและดึกพอสมควรทุกคนจึงชวนกันขึ้นไปบนห้างเพื่อหลบสัตว์ร้าย ในระหว่างที่อยู่บนห้างทุกคนก็ได้พูดคุยและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในช่วงเวลา1 ปีที่แยกกันไปทำงานอย่างสนุกสนาน แต่โหน่งนั้นกลับไม่พูดไม่จากับเพื่อนเอาแต่นั่งขัดกำไลทองเหลืองวงนั้นราวกับว่าโดนมันสะกด เมื่อนั่งคุยกันไปได้สักพักทั้งสี่คนก็ต้องตกใจเมื่อโหน่งที่กำลังนั่งขัดกำไลอยู่มีอาการเกร็งและชักขึ้นมาและได้กำกำไลไว้แน่น และเมื่อทุกคนกำลังดูอาการโหน่งอยู่นั้นก็ต้องตกใจอีกครั้ง เมื่อจู่ๆมีเสียงผู้หญิงร้องโหยหวนด้วยความทรมานดังกึกก้องไปทั่วทั้งป่า เสียงนั้นไม่ได้ดังอยู่ไกลแต่มันดังมาจากใต้ห้างนั่นเอง ทุกคนก็ได้รู้ทันทีว่าในป่าลึกแบบนี้เสียงนั่นไม่ใช่เสียงของคนอย่างแน่นอน ในตอนนี้ทุกคนได้สั่นกลัวสุดๆและได้มารวมตัวกันที่อีกด้านหนึ่งของห้าง และในขณะที่ทุกคนสั่นกลัวอยู่นั้นเสียงนั่นก็ค่อยๆเงียบลง แต่แล้วทุกคนก็กลับได้ยินเสียงเหมือนมีคนกำลังจะปีนขึ้นมา และในขณะที่ทุกคนกำลังสั่นกลัวอยู่นั้นก็ได้มีมือมือหนึ่งยื่นมาเกาะที่ขอบห้างเป็นมือที่เน่าเละและไหม้เกรียมอย่างสยดสยอง มือนั่นได้จับแน่นิ่งอยู่ที่ขอบห้างก่อนที่จะหายไป ตอนนี้ป่าทั้งป่านั้นเงียบสนิทไม่มีแม้แต่เสียงลมพัดใบไม้หรือแม้แต่เสียงจิ้งหรีดที่กำลังหวีดร้อง ทั้งห้าคนที่กำลังสั่นกลัวเป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็ต้องตกใจอีกครั้งเมื่อได้กลิ่นเหม็นเน่าเนื้อไหม้ที่ลอยมาตามสายลม กลิ่นเหม็นเน่านั้นค่อยๆโชยมาตามสายลมในขณะที่ทุกคนกำลังสั่นกลัวอยู่นั้นก็ต้องสะดุ้งเฮือกขึ้นมาอีกครั้งเมื่อมีร่างร่างหนึ่งกระโดดขึ้นมาบนห้าง ร่างนั้นเน่าเฟะตัวดำไหม้เกรียมตาแดงกล่ำ และจ้องมองทุกคนด้วยสายตาที่อาฆาตแค้น ทั้งห้าคนนั้นได้ช็อกและตกใจเป็นอย่างมากแต่ด้วยความที่อยู่บนห้างจึงไม่อาจจะหนีไปไหนได้ ทุกคนนั้นได้แต่ยืนตัวสั่นจนลืมไปว่าดำนั้นได้พกปืนดับพายมาด้วย ตอนนี้ทุกคนนั้นคิดอะไรไม่ออกกันทั้งนั้นทำได้แค่เพียงสวดมนต์ผิดผิดถูกถูก ร่างนั้นได้จ้องมองทุกคนด้วยสายตาที่โกรธแค้นและได้ชี้มือไปที่โหน่งก่อนที่จะกระโดดลงจากห้างไปด้วยเสียงกรีดร้องที่โหยหวน เหตุการณ์เริ่มกลับมาปกติอีกครั้งแต่โหน่งยังคงชักเกร็งและกำกำไลไว้แน่น เวลาผ่านไปพักใหญ่ถึงแม้ทุกคนจะพยายามช่วยโหน่งอย่างเต็มที่แต่โหน่งนั้นก็ไม่ได้มีท่าทีที่จะดีขึ้นเลย
ข้าว่าในคืนนี้ต้องรีบพาไอ้โหน่งออกไปจากที่นี่แล้วล่ะ ถ้าปล่อยเอาไว้แบบนี้มันไม่รอดแน่ๆ
ดำนั้นได้พูดขึ้นก่อนที่จะหยิบปืนดับพายมาไว้ที่เอวเพื่อความสบายใจ และเมื่อตัดสินใจได้ทุกคนก็ได้พาโหน่งลงมาจากห้างด้วยความทุลักทุเล เมื่อลงมาจากห้างทั้งสี่คนก็ได้ผลัดกันประคองโหน่งที่ชักเกร็งและเดินกลับทางเดิมที่เข้ามา เมื่อเดินกันไปได้สักพักทุกคนก็ต้องตกใจและมือไม้อ่อนเมื่อได้เห็นห้างที่ผูกไว้พวกเขาได้เดินกลับมาที่เดิมโดยไม่รู้ตัว แต่เมื่อเห็นดังนั้นทุกคนก็ไม่รีรอและรีบเดินกันต่อ แต่เมื่อเดินกันมาได้สักพักใหญ่ที่กำลังประคองโหน่งอยู่ก็ต้องสะดุ้งเฮือกพอได้มองลงไปที่เท้าโหน่งก็ได้เห็นว่ามีมือสีดำไม่เกรียมเกาะอยู่ที่ขาโหน่ง แต่เมื่อทุกคนหยุดเดินและหันไปดูดีๆกลับไม่เห็นอะไร ทั้งสี่คนจึงรีบเดินกันต่อ แต่ครั้งนี้กลับมีเสียงคนกำลังวิ่งอยู่รอบๆพวกเขาพร้อมกับเสียงหัวเราะ ในขณะที่ทุกคนกำลังสั่นกลัวอยู่นั้นก็ได้เห็นแสงไฟดวงใหญ่สีแดงลอยไปลอยมาใกล้ๆพวกเขา แต่ด้วยความเหนื่อยล้าและหงุดหงิดที่ออกจากป่าไม่ได้ดำจึงตัดสินใจหยิบปืนดักพายออกมาและยิงไปที่ดวงไฟดวงนั้น หลังจากสิ้นเสียงปืนของดำป่าก็เริ่มกลับมาปกติอีกครั้ง ทุกคนจึงได้เดินหาทางกลับหมู่บ้านกันต่อ หลังจากที่เดินกันมาได้พักใหญ่ดำก็ได้รู้สึกดีใจและโล่งอกขึ้นมาเมื่อได้เห็นชายป่าหลังหมู่บ้านที่เขาคุ้นเคยมาตั้งแต่เด็ก เป็นเวลาใกล้จะเช้าทั้งสี่คนได้เดินกลับมาถึงหมู่บ้านอย่างปลอดภัย จะเป็นห่วงก็แค่โหน่งที่ยังมีอาการชักเกร็งและยังกำกำไลไว้แน่น และเมื่อมาถึงหมู่บ้านทุกคนก็ไม่รีรอรีบพาโหน่งไปส่งที่โรงพยาบาลทันที ตกเย็นวันนั้นทั้งสี่คนได้กลับมาอาบน้ำอาบท่าเพื่อจะไปดูอาการโหน่งที่โรงพยาบาล แต่ก็ไม่ทันเสียแล้วแม่ของโหน่งนั้นได้โทรศัพท์มาบอกว่าโหน่งนั้นได้เสียชีวิตแล้วโดยที่ศพนั้นมีอาการเกร็งและยังกำกำไลไว้แน่น หมอนั้นได้ให้สาเหตุการตายว่าโหน่งตายเพราะโรคฉี่หนูแต่พวกเราทั้งสี่คนที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดและรู้ดีว่าโหน่งนั้นเสียชีวิตเพราะอะไร พวกเราทั้งสี่คนนั้นรู้ดีว่าโหน่งนั้นไม่ได้ตายเพราะโรคฉี่หนูอย่างแน่นอน และหลังจากเรื่องราวในวันนั้นทั้งสี่คนก็ไม่เคยมีใครกลับเข้าป่าอีกเลย และนี่ก็คือเรื่องราวของการนั่งห้างส่องสัตว์ในวันนี้